ใช้น้ำอุ่น ล้างคราบมันออกจากกล่อง และฝาปิด จากนั้นใช้เกลือ เทลงไปในกล่อง แล้วบีบน้ำยาล้างจาน ใส่ลงในฟองน้ำสำหรับล้างจาน แล้วก็สามารถล้างคราบมันออกจากกล่องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคราบมันที่อยู่ในกล่อง ขอบกล่อง ด้านนอกของกล่อง และฝาปิด เมื่อล้างคราบมันด้วยเกลือและน้ำยาล้างจานเสร็จแล้ว ล้างกล่องด้วยน้ำสะอาด จากนั้นเช็ด หรือปล่อยไว้ให้แห้ง แล้วก็สามารถนำเก็บได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหากล่องพลาสติกมัน หรือวิธีล้างกล่องพลาสติก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ